สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตู้ ตู้ลำโพงไลเล่นะครับไลเล่สิบสองนิ้วนะครับ เปรียบเทียบกันระหว่างเจ้า Turbo Sound กับ JBL นะครับ เอาคู่นี้มาจับกันเพราะว่าเขาจะมี รูปแบบนะครับโมเดลหน้าหักเหมือนเหมือนกัน แถมยังชื่อยัง ตั้งชื่อคล้ายๆกัน <laughs> นะครับ ไอ้เจ้า Turbo Sound นะครับชื่อเขาก็ เบอร์ลินนะครับ Berlin TBV หนึ่งสองสามนะครับรหัสชื่อเขานะครับ เป็นตู้ลำโพงสิบสองนิ้วนะครับกำลังวัตต์ หกร้อยวัตต์ถึง สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ แปดโอห์มนะครับนี่จะเป็นตู้ไลเล่นะครับสามารถแขวนร่วมกับตู้ Turbo sub bass ของเขาได้นะครับทีนี้เรามาดู สรีระของเขานะครับ ความลึกนะครับประมาณห้าสิบเอ็ดเซนนะครับ ห้าสิบเอ็ดเซนที่หน้ามุมเฉียงจากด้านหลังไปด้านหน้าสิบห้าองศานะครับ ความกว้าง ความกว้างสี่สิบเก้านะครับตีซะห้าสิบนะครับ อ่ะ ขออภัยนะครับความกว้างเขา ห้าสิบเก้านะครับ ห้าสิบเก้าจุดแปดเนี่ยก็เท่ากับหกสิบนะครับตีซะหกสิบ นะครับก็กำลังพอดี นี่เป็นการ เรามาดูเขาแกะนะครับมีการเพื่อนชาว YouTube ต่างชาติเรามารีวิวให้ดูนะครับเบอร์ลินนะครับเบอร์ลินหนึ่งสองสาม ของเทอร์โบนะครับ ก็ น่าจะสมน้ำสมเนื้อกับ ตู้ที่มีราคาหลักแสนนะครับ <laughs> หลักแสนจริงๆนะครับ เนี่ยเฉพาะดอกเขาก็มีครีบระบายความร้อนแล้วก็มี ดอก ดอกแหลมนะครับดอกแหลมดอกแหลมคู่นะครับตัวนี้นะครับเป็น driver อ่า driver คู่ นะครับอ่าเดี๋ยวเราดูข้างหลัง นี่นะครับอันนี้เป็นแหลม driver คู่นะครับ สองดอกนะครับ ในตู้นี้ นะครับ แต่ของอ่า JBL น่าจะเป็นสามดอกเดี๋ยวเราจะไปดู JBL กัน นะครับ นี่นะครับอ่า ที่ว่าชื่อเขาคล้ายกันนะครับตัวนี้เป็นอ่ารหัส แอล เอ นะครับ JBL VRX เก้าสามสอง แอล เอ นะครับ อ่าไอตัวนั้นเป็นเบอร์ลินไอตัวนี้เป็น แอล เอ นะครับ นี่อ่าเป็นตู้อ่าที่เราเอามาวันนี้เป็นตู้ให้ดูเป็นตู้ passive นะครับ เป็นตู้ passive นะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นทั้งสองตัวเนี่ยเขาจะมี Active ด้วย Passive ด้วย อันนี้ด้านใน อันนี้น่าจะเป็นของจีนนะ มันเลยแยกไม่ออกนะครับว่าเพราะว่า JBL เนี่ยเขามีโรงงานทั้งในจีนแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกา คุณลักษณะนะครับ คุณสมบัตินะครับ อันนี้เราจะไม่ไม่ fix เท่าไหร่นะ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาก็คงจะอยู่ในเกณฑ์ของตู้ สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นตู้ไลอาเล่นะครับค่อนข้างจะนิยมนะครับ ราคาก็แสนขึ้นเหมือนกันนะครับ ราคาก็แสนขึ้นแต่ละใบนะ อันนี้เราก็นำมาดูนะครับว่าสองค่ายยักษ์ของโลกเนี่ยที่มีหน้าตาเหมือนกันเนี่ยทำตู้ออกมาค่ายนี้ทำแบบนี้เป็นที่นิยมค่ายนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ค่ายนี้ก็ทำด้วยนะครับ นี่ JBL นะครับ JBL ความลึกก็ไม่ไม่ต่างกันมากนะครับอ่าไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวเราจะไปดูสรีระของเขานะครับ นี่เห็นไหมครับอ่าไม่ต่างกันมากนะครับสิบหกนะครับ ก็คือห้าสิบเก้าเซนนะครับ ความกว้าง ความกว้างห้าสิบเก้าความสูงก็สามสิบนะครับเอ้ยสามสิบสี่นะครับสามสิบสี่ สามสิบห้านะครับ ไม่ต่างกันมากนะครับ ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ของ JBL เนี่ยเขาเอ่อดอกแหลมเขาสาม สาม สามตัวนะครับ driver แหลมเขาสามตัวนะครับ ดอกสิบสองนิ้วหนึ่งตัวนะครับ ก็นำมาดูเพื่อเป็นการกรณีศึกษานะครับ ว่าตู้ที่ลักษณะคล้ายๆกัน ราคาก็ไม่ต่างกันมากนะครับ แสนกว่านะครับ ของค่ายยักษ์ของโลกเนี่ย มันก็มีจะว่าเลียนแบบหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่ว่าตัวไหนดังตัวนั้นก็จะมีการผลิตออกมาหน้าคล้ายๆกันนะครับ ก็พามาดูเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม